แก้วจ๋าสวัสดีค่ะ สวัสดี แก้วจ๋าสวัสดีจ้า สวัสดีเอากินข้าวเร็วเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่บาตรกับคุณยายนะคะ แก้วกินเยอะๆนะคะ โอ้แก้วน่ารักจังเลยวันนี้คุณยายทำผัดไทยนะคะวันนี้ผัดไทยใส่บาตรนะคะ ไปใส่บาตรกับคุณยายนะคะแก้วจ๋าแก้วจ๋า แก้วเอ้ย อ้าวกินเร็วๆลูกเออกินเร็วๆ กินเร็วๆเลยอย่าบ่นอย่าบ่น อย่าบ่นบ่นทั้งวันเลย บ่นทั้งวันไม่รู้บ่นอะไร ทำไมอ่ะ บ่นอะไร ยายเลี้ยงไม่ดีเหรอ ยายไม่มีข้าวให้กินหรือไงบ่นทั้งวันเลยเออ บ่นอยู่ได้ บ่นทั้งวันเลย ไอ้แก้วขี้บ่นบ่นทั้งวัน วันนี้คุณยายทำผัดไทยใส่บาตรนะคะ มาจ้าเพื่อนๆมาใส่บาตรด้วยกันนะคะ ไปใส่บาตรกับคุณยายนะคะ อนุโมทนาสาธุสาธุสาธุค่ะ บอก เอฟ ซี คุณยายกดไลค์กดแชร์ให้คุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ